เป็นไรลูก ร้อนเหรอ โตเป็นหนุ่มแล้ว โตหนุ่มแล้วเนี่ย <laughs> นอนมุดต้นพริกพังหมดแล้ว อาบน้ำหรือเปล่า ใบโพ อาบน้ำไหมลูก อาบน้ำไหมครับ ไหนคุยก่อนดีๆ เร็วๆ เร็วๆ โตหนุ่มแล้วเนี่ย อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม กินข้าวเปล่า กินข้าวไหม กินข้าวไหม ฮะ กินข้าวไหม โตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย ฮะ ขี้ร้อนจังเลย โตหนุ่มแล้วเนี่ย ฮะ อาบน้ำไหม มันร้อน อาบน้ำเปล่าลูก ฮะ มาอาบน้ำเร็วๆ กลัวน้ำเหรอ มองหน้าเลย งอนอะไร ฮะ งอนอะไร